สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ IDD Podcast Podcast จะพาทุกคนนะคะ ไปรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop ถ้ามีเรื่องราวไหนที่น่าสนใจ หรือว่าเรื่องราวไหนที่กำลังเป็นกระแสอยู่ เราก็จะหยิบยกเอาเรื่องราวเหล่านั้นนะคะ มาเล่าสู่ทุกคนฟังค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยนะคะ เราก็จะมาพูดถึงอีกหนึ่งคนนะคะ ในรายการ Teenage Girl นะคะ รายการ Survival ที่ตอนนี้เนี่ยก็กำลังเป็นที่พูดถึงอยู่พอสมควรเลยนะคะสำหรับรายการนี้สำหรับคนที่เราเนี่ยจะมาพูดถึงนะคะ เธอเนี่ยก็เป็นผู้แข่งขันในชั้นปีที่สี่ เธอเนี่ยมีชื่อว่าฮยองซอนั่นเองนะคะสำหรับคนนี้เนี่ยก็เป็นอีกคนหนึ่งที่หลายๆคนเนี่ยก็มองว่าเธอเนี่ยมีความ visual มากๆ แล้วก็มีความสามารถรอบตัวนะคะฮยองซอเนี่ยนะคะเป็นผู้แข่งขันในชั้นปีที่สี่ที่โดดเด่นอีกคนหนึ่งเลย โดยฮยองซอเนี่ยนะคะเธอเนี่ยเคยเดบิวต์มาแล้วก่อนที่จะมาเข้าร่วมในรายการ Teenage Girl นะคะ เธอเนี่ยนะคะเคยเดบิวต์มากับวง Buster นั่นเองนะคะ ซึ่งก็เป็นอีกวงหนึ่งที่ตอนที่พวกเธอเดบิวต์เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสมาชิกแต่ละคนเนี่ยมีอายุน้อยแล้วก็ได้รับการพูดถึงเกี่ยวกับการที่พวกเธอเนี่ยยังอายุน้อยแต่ว่าก็ยังสามารถเดบิวต์แล้วก็แสดงความสามารถออกมาได้ตอนนั้น หลังจากที่เดบิวต์ออกมาเนี่ยพวกเธอก็ทำกิจกรรม แต่ว่าก็ยังไม่เป็นที่ประสบความสำเร็จมากเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าสมาชิกในวงเนี่ยก็มีความน่ารักสดใสนะคะ แล้วทีนี้เนี่ยนะคะวง Buster เนี่ยนะคะก็ได้มีการแบบว่ามีการเปลี่ยนแปลงสมาชิกอยู่ค่อนข้างบ่อยนะคะ แล้วก็สมาชิกที่มาเข้าร่วมในวง Buster เนี่ยก็คือเยซอนั่นเองนะคะสำหรับเยซอเนี่ยคือคนที่แบบว่าเราคุ้นหน้าคุ้นตากัน เพราะว่าเยซอเนี่ยเข้าร่วมในรายการ Girl Planet ไนน์ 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 นะคะ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเธอก็ได้เดบิวต์นะคะกับวง Kep1er นั่นเองนะคะ ซึ่งเธอเนี่ยก็เป็นน้องเล็กแห่งวง Kep1er นั่นเอง แม้ว่าเธอเนี่ยจะอายุยังน้อย แต่ว่าประสบการณ์ในวงการบันเทิงเนี่ยเธอก็ค่อนข้างเยอะนะคะ ทั้งการแสดงภาพยนตร์หรือว่าการเข้าร่วมเดบิวต์มาแล้วกับวง Buster นั่นเอง แล้วครั้งนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งครั้งที่เยซอเนี่ยนะคะได้เดบิวต์กับวง Kep1er นั่นเอง ส่วนฮยองซอเนี่ยนะคะก็ถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งในวง Buster เธอเนี่ยก็ยังเดินตามหาความฝันของตัวเองเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเธอเนี่ยก็ได้มาเข้าร่วมในรายการ Survival อย่าง Teenage Girl ก็จะเห็นว่าทั้งสองคนเนี่ยนะคะก็ยังมีความใฝ่ฝันในด้านของการเป็นศิลปินไอดอลอยู่นะคะ และพวกเธอเนี่ยก็ยังเดินทางตามหาความฝันของตัวเองสำหรับฮยองซอแล้วก็เยซอเนี่ยนะคะพวกเธอค่อนข้างที่จะสนิทกันมากๆในวง ก็จะเห็นมีทั้งคลิปมีทั้งรูปภาพนะคะ ที่ได้มีการเปิดเผยออกมาในตอนที่เธอเนี่ยอยู่ในวง Buster นั่นเอง แล้วฮยองซอเนี่ยนะคะก็ได้รับความสนใจมากๆตอนที่อยู่ในรายการ เพราะว่าก็มีการเปิดเผยออกมาว่าเธอเนี่ยเคยเป็นสมาชิกในวงเดียวกันกับเยซอ แล้วตอนนี้เนี่ยกระแสของเยซอก็ดีมากๆ เพราะว่ามีการพูดถึงนั่นเองนะคะทำให้แฟนๆหลายๆคนเนี่ยก็ต่างเชียร์ฮยองซอนะคะให้เธอเนี่ยได้เดบิวต์แล้วก็ถ้าพูดถึงความสามารถของฮยองซอเนี่ยก็เรียกได้ว่าครบเครื่องนะเป็นคนหนึ่งที่มีประสบการณ์แล้วก็การแสดงบนเวทีของเธอเนี่ยก็ดีมากๆนะคะ แฟนๆเนี่ยต่างชื่นชมรวมทั้งกรรมการในรายการ ยังไงนะคะเราก็มารอลุ้นกันนะคะว่าให้ฮยองซอเนี่ยเป็นอีกหนึ่งคนที่ได้เดบิวต์ก็น่าจะเป็นโมเมนต์ที่แบบว่าน่าประทับใจมากๆเลยนะคะ ถ้าฮยองซอเนี่ยได้เดบิวต์เป็นเกิร์ลกรุ๊ปจาก Teenage Girl แล้วก็แบบว่ามีโอกาสนะคะ แบบว่าได้ขึ้นร่วมแสดงเวทีเดียวกันกับเยซอแห่งวง Kep1er อะไรประมาณนี้นะคะ ก็เหมือนว่าทำให้ทั้งสองคนเนี่ยได้พบเจอกันอีกครั้งนะคะ หลังจากที่แบบว่าแยกย้ายกันไปเดินทางตามหาความฝันของตัวเอง หลังจากที่เยซอเนี่ยก็ประสบความสำเร็จได้เดบิวต์อีกครั้งหนึ่งแล้ว หวังว่าฮยองซอนะคะ เธอก็จะเป็นคนหนึ่งที่เดินทางตามหาความฝันสำเร็จด้วย ยังไงนะคะ ก็อย่าลืมติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้เธอด้วย รวมทั้งก็อย่าลืมติดตามนะคะ รายการ Teenage Girl เรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยกำลังเข้มข้นมากๆนะคะ ก็มารอลุ้นกันว่าจะมีใครกันบ้างนะคะ ที่ได้เดบิวต์กับทางรายการ รวมทั้งก็อย่าลืมติดตามเยซอแห่งวง Kep1er กันด้วยนะคะ เธอเนี่ยก็เป็นอีกคนหนึ่งที่กว่าที่จะมาถึงการเดบิวต์กับ Kep1er เนี่ยเธอก็ผ่านอะไรมามากเหมือนกันนะคะ อย่าลืมติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทั้งเยซอแล้วก็ฮยองซอกันด้วยสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับคลิปนี้ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ